สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดติดตั้งและการตั้งค่าแอปทางรัฐบนเครื่อง Huawei ที่ไม่มีบริการของ Google นะครับสำหรับเครื่องตามตัวอย่างนี้จะเป็น Huawei Nova 7 SE เนาะเป็นรุ่น 3-4 ปีที่แล้วแล้วนะครับแล้วทีเนี้ยเขาไม่มีบริการต่างๆของ Google จะไปดาวน์โหลดยังไงนะครับวิธีการนี้จะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดมาให้แล้วนะครับที่จริงมันสามารถใช้ได้หลายวิธีนะครับอย่างเช่นใช้ผ่านที่เป็นตัว Gbox ก็ได้นะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ต้องการหลากหลายขั้นตอนนะครับทำตามนี้ได้เลยถ้าเราเข้าไปที่ AppGallery ใช่ไหม ค้นหาทางรัฐมันจะไม่เจอนะจะเจอแต่ไทยดีนะครับเราเข้าไปที่ เบราว์เซอร์นะครับไปดาวน์โหลด Aurora Store นะครับทำไมต้องแนะนำให้ดาวน์โหลดผ่านทาง Aurora Store มันจะมีความปลอดภัยมากกว่าเวลาที่เราดาวน์โหลดที่เป็น ทางรัฐ APK ใช่ไหม ที่เราหา APK อย่างเงี้ยที่จริงมันหา APK ใช้งานนะครับดาวน์โหลดมาติดตั้งใช้งานได้จากเว็บไซต์ต่างๆแต่ที่ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี Aurora Store แนะนำให้ใช้ Aurora Store ดีกว่านะครับ นี่ เข้าไปตรงนี้เลยครับพิมพ์ Aurora Store ในหน้า Google แล้วก็เข้าไปตรงที่เว็บไซต์ของเขานะครับ เสร็จแล้วเข้าไปตรงคำว่าดาวน์โหลดครับ แล้วก็เลือกคำว่า Release ตัวนี้นะครับแตะเข้าไปเลยแล้วก็เลือกอันบนสุดนะครับที่เป็นเวอร์ชัน 4.5.1 นะครับตัวนี้นะ เสร็จแล้วก็แตะดาวน์โหลดเลยครับ ถ้าเขาเด้งขึ้นมาให้เราติดตั้งอย่างนี้ก็โอเคนะครับแต่ถ้าไม่เด้งให้เราเลื่อนลงมาปุ๊บแล้วก็แตะตรงนี้นะครับ แตะตรงที่ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้เรากดติดตั้งครับ แล้วก็กดเปิดเลย นะครับ กด next next ไปเรื่อยๆนะครับกดอนุญาตให้หมดเลยครับตัวนี้นะ กดเปิดครับแล้วก็กด back กดอนุญาตนะครับแล้วก็แตะอนุญาตให้หมดเลย แล้วก็กด next ครับ อันนี้ถ้ายังไม่เปิดนะครับเขาจะให้เราแตะเปิดเปิดเปิดอะไรใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับเราจะลงผ่านที่เป็นตัว Google ก็ได้นะครับนะลงทะเบียนนะครับหรือระบุตัวตนไม่ระบุตัวตนเนาะ ก็เข้าผ่านที่เป็นตัว Google ก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่สะดวกนะครับอยากใช้แอปทางรัฐไวๆก็เลือก2อันตัวนี้ก็ได้นะครับนี่ เดี๋ยวผมเลือกตัวนี้แล้วกัน นะแล้วก็ แต่ถ้าเราล็อกอินนะครับมันจะเจอแอปพลิเคชันเยอะมากกว่านะถ้าเราล็อกอินด้วย Google นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะอันนี้มันเป็นวิธีแบบ รวดเร็วรวดเร็วนะครับแล้วก็พิมพ์ทางลัดไปเลย นะครับแตะเข้าไปแล้วก็กด install เลยครับ แล้วก็กดติดตั้งครับ เสร็จแล้วกดเปิดครับ เขาจะมีแจ้งเตือนอย่างนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ กดตกลงไป แล้วก็ลงทะเบียนนะครับ รับสิทธิ์โครงการ หรือจะเข้าสู่ระบบก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราแบบว่ายังไม่เคยล็อกอินหรืออะไรต่างๆตัวนี้กดเข้าสู่ระบบนะครับ หรือจะลงทะเบียนไปก่อนก็ได้ อันไหนก่อนก็ได้ครับ กดลงทะเบียนไปก่อนเลย
นะครับก็เดี๋ยวผมลองกรอก เลขบัตรประจำตัวประชาชนก่อนนะครับแล้วก็หลังบัตรอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวตัดไปหลังจากที่กรอกแล้วก็กดตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยก่อนนะครับว่าเป็นยังไง พอกรอกเสร็จแล้วเนาะก็ใส่ข้อมูลตามนี้เลยนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ละสแกนใบหน้าครับเดี๋ยวผมเข้าไปสแกนใบหน้าก่อน หลังจากที่สแกนใบหน้าเสร็จนะครับ รับลงทะเบียนของคุณเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวก็รอก่อน เดี๋ยวเข้าสู่ระบบก่อนนะครับเข้าไปเลยแตะด้านบนนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราให้หมด คลิกเข้าสู่ระบบครับ เสร็จแล้วสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนครับ อันนี้ก็สแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว ใส่พินโค้ดนะครับที่เราจำได้เนาะ6หลัก พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับเขาจะถามว่าเราจะสแกน ลายนิ้วมือหรือสแกนใบหน้าเพื่อเข้าใช้งานได้อย่างรวดเร็วไหมนะครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะจะกดข้ามหรือกดใช้งานก็ได้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ กดตกลงไปก่อน อันนี้ก็เดี๋ยวเช็คดูก่อนว่า เข้าได้หรือยังนะครับเข้าได้แล้ว อันนี้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับแล้วก็กดตรวจสอบสถานะ กดอนุญาตไปนะครับ ตรวจสอบไปละ เรากำลังตรวจสอบสิทธิ์ของท่าน ครับ เดี๋ยวรอก่อน